พ่อครับพ่อครับทำไมตรุษจีนถึงต้องมีเชิดสิงโตด้วยล่ะครับผมเห็นที่วัดจีนก็มีรูปปั้นสิงโตอยู่ด้วยทำไมต้องเป็นสิงโตล่ะครับพ่อ
<laughs> มามาเดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟังเอง คนจีนโบราณเนี่ยมีความเชื่อว่าสิงโตเนี่ยเป็นบุตรของมังกร ซึ่งมีพลังอำนาจมากที่สุดในบรรดาบุตรทั้งปวง สิงโตจึงถือเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ ความกล้าหาญและความจงรักภักดี ไม่ใช่แค่นี้นะ เพราะชาวจีนโบราณเนี่ยยังเชื่ออีกว่าสิงโตเนี่ยเป็นสัตว์เทพเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ แค่เสียงคำราม ก็สามารถปัดเป่าวิญญาณและสิ่งชั่วร้ายได้
พ่อครับพ่อครับแล้วทำไมเขาต้องเอารูปปั้นสิงโตวางไว้หน้าบ้านด้วยล่ะครับพ่อ
เพราะการที่คนจีนสร้างรูปปั้นของสิงโตเอาไว้ที่หน้าบ้านหรือตามสถานที่ต่างๆนั้น ก็เพื่อเป็นองครักษ์ให้คอยปกป้องคุ้มครอง และป้องกันภัยอันตรายภูตผีปีศาจและสิ่งชั่วร้ายต่างๆ โดยเขาจะสร้างไว้ที่หน้าประตูทางเข้าเป็นคู่กันไว้ ว่ากันว่าในประเทศจีนสมัยห้าราชวงศ์ในวันตรุษจีน จู่ๆก็เกิดการปรากฏตัวของสัตว์ร้ายชื่อเหนียนขึ้น เหนียนมีหน้าตาน่ากลัว ดุร้าย และชอบทำร้ายผู้คน สัตว์เลี้ยง และพืชผลไร่นาของชาวบ้าน
ไม่ไหวไม่ไหว ถึงเป็นแบบนี้อกตายสิแงแกแน่แน่
ไอ้ยาต้องหาวิธีจัดการกับเจ้าเหนียงนะ
แต่เราเป็นแค่มนุษย์อะเราจะไปสู้อะไรกับสัตว์ประหลาดพวกนั้นได้อะ
ว้า
เฮ้ย เอาแบบนี้ไหม เราลองไปขอให้ท่านเทพเจ้าสว่างช่วยดู
แต่ดีนะไปแล้วไปแล้ว
เออ นี่นะ
ดีนะ
ชาวบ้านจึงไปบวงสรวงต่อท่านเทพเจ้าสวรรค์
ท่านเทพเจ้าสว่างไล่ปกช่วยพวกเราด้วย
ไล่หมดเถอะทั้งเทพเจ้าสวรรค์พวกข้าไม่รู้จะขับไล่เจ้าเหนียงยังไง
ไรนาของพวกเราถูกสัตว์เลี้ยงของพวกเราโดนมันทำร้ายหมดเลยอะเราไม่เหลืออะไรเลยท่านเทพเจ้าช่วยด้วยอะ
เฮ้ยจ้ะ
เทพเจ้าสวรรค์จึงส่งสิงโตมาขับไล่เจ้าเหนียนไป
สำเร็จแล้วเจ้าเหนียนหายไปแล้วเย้
ยายา โอ้ก็
เยอะจริงๆอะ
ต้องขอบคุณทางเทพเจ้าสว่าง
พอในวันตรุษจีนของปีถัดมา เจ้าเหนียนตัวเดิมก็กลับมาอีกครั้ง แต่ว่าคราวนี้ไม่มีเทพเจ้าสิงโตมาช่วยเหมือนครั้งก่อนๆ
จะทำยังไงดีอะ ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะ เราจะทำยังไงดีไม่มีเทพเจ้าสิงโตมาช่วยอีกแล้วเราต้องสู้มันไม่ได้แน่ๆเลย
งั้นเอางี้เราลองแต่งตัวเลียนแบบกับเจ้าสิงโตดูไหมเผื่อเจ้าเหนียนมันอาจจะกลัวไง
แล้วเจ้าน้ำมันจะเชื่อเราเหรอ
ไม่ลองก็ไม่รู้มาเถอะเรามาช่วยกันขับไล่เจ้าเหลียงมัน
และสุดท้ายชาวบ้านก็ใช้วิธีแต่งตัวเลียนแบบเทพเจ้าสิงโต
โหยพ่อแล้วมันเป็นยังไงต่ออะครับ
หลังจากนั้นในทุกๆตรุษจีนเนี่ยผู้คนก็มักจะทำการเชิดสิงโตลูก แล้วก็เกิดเป็นประเพณีการเชิดสิงโตขึ้นในปีต่อๆมาจนถึงทุกวันนี้
โอ้โห ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับพ่อ
จริงๆแล้วเนี่ยทุกๆอย่างทุกๆศิลปะการแสดงอะลูกมันมีที่มาที่ไป บางอย่างเนี่ยมันก็เกิดจากพื้นเพของวัฒนธรรมเก่าๆบางอย่างเนี่ยมันก็เกิดจากความเชื่อแบบการเชิดสิงโตเนี่ยแหละลูก
โอ้โห น่าค้นหาจังเลยนะครับพ่องั้นวันหลังพ่อเล่าให้ผมฟังอีกได้ไหมครับ
ได้เสมอลูกได้ทุกรอบทุกทีที่ลูกต้องการเลย